ครับท่านก็เดินทางมาถึงแล้วครับเราขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
เป็นไดโนเสาร์เรากำลังจะปักหมุดหมายการท่องเที่ยวกาฬสินธุ์ค่ะ
กว้างๆนะเปิดกว้างๆนะ
ใหญ่นี่ใหญ่
กาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเมืองรองค่ะท่าน แล้วก็ส่วนหนึ่งโครงการนะคะจำนวน หนึ่งร้อยเก้า ไร่ค่ะ มีพื้นที่น้ำ สี่สิบ ไร่พื้นที่ ดินที่จะพัฒนา หกสิบเก้า ไร่ ด้านข้างค่ะจะเป็นในส่วนของสนามกอล์ฟซึ่งมี สิบแปด หลุมนะคะ เป็นที่ราชพัสดุโดยการใช้ประโยชน์ของกรมชลประทานค่ะ ที่ทุกคนต้องมาแวะถ่ายรูปทุกครอบครัวหรือทุกคนต้องมาถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตครับ เปิดเลยนะครับ
ของดี present ไปเลยยาวไปเลยยาวไปเลย
จี ไอ ตัวแรกค่ะพุทรานมบ้านโนนค่ะ ก็เป็นพุทรานมสด จี ไอ อันนี้เป็นประธานแล้วก็เป็นนายกด้วยค่ะพุทรานมได้รับ จี ไอ เรียบร้อยแล้วค่ะสิบ
ค่ะ เชิญท่านนายกชิมค่ะสมุนไพรของเรา
เป็นพื้นที่พักผ่อนแล้วก็มาแปรรูปเพื่อที่จะ กาแฟ จะสามารถที่จะได้รสชาติที่
มะม่วงมะม่วงดอกไม้
อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ของอำเภอยางตลาดเราค่ะซึ่งพื้นล่างเป็นดินเค็มค่ะแล้วจะมีรสชาติที่หวานกลมกล่อมเหมือนกับเราทำขนมหวาน จะรสชาติเดียวกับของแปดริ้ว ค่ะแล้วก็อันนี้ข้าวเราทำมาจากข้าวเหนียวของจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นข้าว จี ไอ เราพัฒนาร่วมกัน เป็นข้าว จี ไอ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะแล้วก็ ของกาฬสินธุ์
ดีครับ
ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ครับผมท่านนายกเรียนรู้ย้อนสู่ธรรมชาติให้กับชาวบ้านและก็เยาวชน
อันนี้จะเป็นโอท็อปรุ่นใหม่ครับท่านเราจะพยายามส่งต่อหลายๆรุ่นเพราะมันจะเล่นไม่ได้ขาด อันนี้เป็นรุ่นดั้งเดิมที่ถ่ายทอดลงมาแล้วก็เป็นเยาวชนรับต่อ อันนี้เป็นเป็นประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดด้วยเนี่ย
มาคุณหมอ ครับ หมอ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม